วันนี้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรี รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิ ราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ณ เรือนจำกลางเชียงใหม่ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเรือนจำสำหรับผู้ต้องขังชาย ปัจจุบันมีผู้ต้องขังจำนวน 5,244 คน โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 22 รายการ เพื่อดูแลรักษาผู้ต้องขังป่วย โอกาสนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และ supporter กางเกงในป้องกันไส้เลื่อน ไปมอบให้แก่แพทย์จิตอาสา ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่แตง ปัจจุบันมีบุคลากรทางการแพทย์ประจำสถานพยาบาลของเรือนจำประกอบด้วย พยาบาลวิชาชีพจำนวน 6 คน นักจิตวิทยาจำนวน 2 คน และมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.จำนวน 300 คน นอกจากนี้มีนายแพทย์เกรียงศักดิ์จิตวัชรนันท์เป็นแพทย์จิตอาสา ซึ่งเกษียณอายุราชการแล้ว อาสาสมัครเข้าไปตรวจรักษาผู้ต้องขังป่วยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ทั้งนี้ได้ดำเนินการปรับสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลแก่ผู้ต้องขัง ขึ้นทะเบียนตรงกับโรงพยาบาลแม่ข่าย คือโรงพยาบาลแม่แตง คิดเป็นร้อยละ 100 มีแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ เข้าตรวจโรคทั่วไปและจิตเวชเดือนละ 2 ครั้ง ตรวจรักษาด้านทันตกรรมสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และให้คำปรึกษาผ่านแอปพลิเคชันไลน์กรณีฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง โรคที่พบมากในเรือนจำคือ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน โรคผิวหนัง โรคระบบกล้ามเนื้อ โรคเหงือกและฟัน และโรคระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้มีการบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติดในเรือนจำ และติดตามดูแลผู้ต้องขังที่พ้นโทษที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตด้วย ด้านการบริหารจัดการน้ำเสียภายในเรือนจำ มีบ่อบำบัดน้ำเสียทุกแดน และบ่อพักน้ำรวม ซึ่งน้ำที่ทำการบำบัดแล้วนำกลับมาใช้ภายในเรือนจำทั้งหมด ด้านการส่งเสริมอาชีพ ได้ดำเนินงานฝึกอาชีพให้แก่ผู้ต้องขังในระหว่างที่ถูกคุมขัง เมื่อพ้นโทษทัณฑ์จะได้มีอาชีพกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข เช่น งานแกะสลักไม้ งานวาดภาพ และบายสีดอกไม้ โครงการราชทัณฑ์ปันสุข เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรม ดำเนินงานสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ต้องการให้ผู้ต้องขังได้รับบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุข เท่าเทียมกับประชาชนทั่วไป ให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรม ถึงแม้ว่าผู้ต้องขังจะเป็นผู้ที่กระทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง แต่ในเรื่องความเจ็บป่วยต้องได้รับบริการเท่ากันกับประชาชนภายนอก จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง ให้บริการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่แตงและอำเภอใกล้เคียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำ ให้บริการรักษาพยาบาลแก่ผู้ต้องขังป่วย ในส่วนของการรักษาผู้ต้องขังจะแยกรักษาจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน 2 คน